TOYOTA FORTUNER ของเรานะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ วี นะคะ ตัวนี้นะ ปี สองพันสิบแปด เอ่อ เบาะภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะภายในสีน้ำตาล อ่า เป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้เลยนะคะ เปิดปิดลงเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเราก็มาพบกับแบรนด์ Toyota บ้างนะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA FORTUNER ของเรานะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ วี นะคะ ตัวนี้นะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้นะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ เป็นโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นโครเมียมให้นะคะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ก็คือเป็นตา Toyota นะคะ ตัวนี้นะ สวยเลยนะคะ ตัวรถนะคะ เป็นสีเทานะคะ ตัวรถสีเทานะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยางมิชลินนะคะ ตัวนี้ยางมิชลินนะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางมิชลินปี ยี่สิบสอง ขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบแปด เลยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวด้านข้างไฟเลี้ยวข้างมีให้นะคะ ตัวนี้นะ เป็นไฟด้านข้าง แล้วก็มีบันไดนะคะ ตัวนี้มีบันไดให้นะคะ ที่จับเป็นโครเมียมนะ ภายในนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ มาดูที่ด้านข้างบ้างนะคะ ด้านข้างของเขานะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้าตัวนี้นะ เซ็นทรัลล็อกตัวนี้มีครบเลยนะคะ เป็น push start ตัวนี้นะคะ เป็นกุญแจนะคะ เป็น push start ตัวนี้นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ เบาะไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูตรงที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นตัว multifunction นะคะ มี Airbag เอ บี เอส ให้นะคะ ตัวนี้ดูเรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งเจ็ดเท่านั้นเองนะคะ แสนนิดๆเองนะคะ ภายในก็จะตกแต่งของออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูกล้อง ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้นะคะ มีกล้องให้ครบเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะ มีกล้องด้านหน้าให้นะคะ เอ่อ เบาะภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะภายในสีน้ำตาลนะคะ เบาะภายในสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะ ข้างหลังก็จะมีแอร์ให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้นะ มีแอร์ให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ตัว Headroom ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูง เหมาะสำหรับแบบคนตัวใหญ่ๆสูงๆนะคะ นั่งสบายนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีด้านหลัง เบาะด้านหลังมีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราพับอยู่นะคะ เบาะด้านหลังมีให้เลยปะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Fortuner นะคะ แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟฟ้านะคะ อ่า เป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้เลยนะคะ เปิดปิดลงเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ กว้างมากนะคะ ตัวด้านในจะกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เบาะตัวนี้ก็เอาลงได้เลยนะคะ ตัวนี้นะก็เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ มีให้ทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้แอร์ให้ทุกจุดเลยไปค่ะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดราคาโปรโมชั่นให้กับทางลูกค้านะคะ ไปค่ะค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Toyota Fortuner นะคะ ตัวนี้นะ สองจุดสี่ รุ่น V นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเรานะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะ เปิดให้ เจ็ดแส นสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะ ยังไม่พอนะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ สองหมื่น กิโลหรือว่า หนึ่ง ปีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด ใครที่สนใจนะคะ ก็ add ไลน์เบอร์ดาวมานะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะ add ไลน์มาคุยกันนะคะ แล้วก็จะได้โปรโมชั่นแบบนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะ